ถ้าใครอยากรู้ว่า Minecraft 1.17 มีอะไรบ้าง ผมจะสรุปสั้นๆ ง่ายๆ ภายในคลิปนี้เลยครับ ไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ ไปดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ไปเลย ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Minecraft Update นะครับเวอร์ชัน1.17 นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับ มีอัปเดตตั้งหลายอย่างนะครับทำให้ Minecraft นะครับกลับมาน่าเล่นมากขึ้นเลยนะครับสำหรับ Caveandcliff นะครับ ซึ่งมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Okay, that's very cute.
Biome Lush Cave Biome นะครับ ก็โดย Lush Cave Biome นะครับ เป็น biome ใหม่ของถ้ำนะครับ ใน Minecraft เวอร์ชัน1.17 นะครับ ซึ่งใน Snapshot ในเวอร์ชันล่าสุดก็จะมีแล้วนั่นเองนะครับ ก็ไอเทมเฉพาะของ biome นี้นะครับ ก็จะมี Azalea Tree นะครับ ประกอบไปด้วย Azalea Leaf แล้วก็ Azalea Root ครับ Azalea Dirt ด้วยครับ ก็ Azalea Sapling แล้วก็ใน Lush Cave นะครับ มี Glowberry Vine นะครับ ก็เป็นเถาวัลย์เบอร์รี่เรืองแสงนะครับ Glowberry นะครับ เบอร์รี่เรืองแสงนะครับ Spore Blossom นะครับ เป็นดอกไม้ที่อยู่บนเพดานนะครับ ของถ้ำ Lush Cave นะครับ แล้วก็ Deep Leaf Plant นะครับ แล้วก็ Axolotl นะครับ ก็สามารถพบในแหล่งน้ำของ Lush Cave ได้ครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถต่อสู้กับ Ocean Monument ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Deep Leaf Plant นะครับ พืชชนิดนี้ก็จะมีความพิเศษนะครับ สามารถนี้ได้นะครับ แต่ถ้าหากยืนเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็จะลื่นหล่นลงมาจากต้นไม้นะครับ ก็คือมันก็จะแบบหล่นลงไปนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาทิ้งไประยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับถ้ำนะครับ ซึ่งถ้ำจะทำให้มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ และค่อนข้างที่จะน่าค้นหาเลยนะครับ ซึ่งใครที่เล่นใน 1.17 นะครับ แน่นอนเลยนะครับ เราสามารถค้นหาแบบได้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างขนาดใหญ่มากเลยนะครับสำหรับ Minecraft 1.17 นะครับ สำหรับ Minecraft 1.17 นะครับ ซึ่งในถ้ำนะครับ โอ้ก็จะมีขนาดที่แบบมันก็ใหญ่จริงๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถบินแม้กระทั่งในถ้ำได้เลยนะครับ ไม่ควรที่จะใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้ำเราลึกลงไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งมีความอันตรายนะครับ ที่เราเห็นในแมปมันสว่างนะครับ เพราะว่าเขาลง ปรับความสว่างนะครับเราก็สามารถพายเรือในน้ำได้เลยนะครับ ก็พายเรือในน้ำได้เลยครับ ได้แบบชิลๆนะครับ ในถ้ำโหก็มีค่อนข้างโอ้ใหญ่จริงๆนะครับ เนี่ย ก็จะมีอัปเดตมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเลยนะครับ ว่าในถ้ำนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีแร่อะไรบ้าง แล้วก็อัปเดตอะไรเกี่ยวกับในถ้ำบ้างนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยครับ ต่อไปนะครับเป็น biome ที่ชื่อว่า Deep Stone Cave Biome นะครับ Deep Stone Cave นะครับเป็นอีก biome ของถ้ำนะครับ ที่เราต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหินงอกหินย้อยนะครับ ซึ่ง หินงอกนะครับ หรือชื่อในภาษาอังกฤษนะครับ Stalagmite นะครับ สามารถทำความเสียหายแก่ผู้เล่นหรือม็อบตัวอื่นนะครับ เมื่อหล่นลงไปโดนมันนะครับ ส่วน Stalactite นะครับ หรือหินย้อยนะครับ สามารถพบเห็นได้บนเพดานของถ้ำนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Warden นะครับ ก็คือ Warden ก็เป็น monster ตัวใหม่นะครับใน Minecraft 1.17 นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะครับ จากที่ผมเคยไปได้ศึกษามาครับ ซึ่งมันสามารถพบได้ใน Deep Dark Cave นะครับ คือตามันนะครับ มันจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะได้ยินเสียงจากการตรวจจับเครื่องเคลื่อนไหวรอบๆนะครับสมมติ มันได้ยินเสียงอะไรแล้ว มันก็จะระบุเป้าหมายของศัตรูได้นะครับ ซึ่งมันจะวิ่งเร็วได้มากๆนะครับ เมื่อมันพบเป้าหมายนะครับ ก็สมมุติถ้าเราไปทำเสียงดังนะครับ โอ้โห มันวิ่งไล่ คือเราต้องสับเกียร์หมาอย่างเดียวฮะ อย่าไปสู้กับมันเลยนะครับ แล้วในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรง Warden Dungeon ซึ่ง มันก็จะมีแบบมืดๆสว่างๆนะครับ ก็ มันจะอยู่ใน Deep Dark Cave นะครับ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยใยแมงมุม ในห้องก็จะมีห้องร้างๆอยู่นะครับ ในนั้นก็จะมี Barrel Chest กับ Blast Furnace อยู่นะครับ นี่นะครับออกมาแล้วครับ Warden นะครับ ซึ่ง Warden ตัวเนี้ยครับมีเลือดอยู่หัวมี 42 หัวใจนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ เพราะว่าผู้เล่นมีแค่อยู่ 10 หัวใจนะครับ ซึ่ง มันก็ตีแรงนะครับ แรงแบบแรงเวอร์นะครับ แรงเกินนะครับ ซึ่งมันจะตรวจจับผ่านการได้ยินนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ เวลาแบบเราขยับนะครับ มันก็จะขยับมาตามเรานะครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าใครจะรอดใครจะอยู่กันเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นมันก็เริ่มโกรธแล้วนะครับ มันก็จะ พบเป้าหมายนะครับ มันก็จะเวลามันพบเป้าหมาย มันก็จะแบบขยับได้เร็วขึ้นนะครับ คือไม่ได้แค่เร็วขึ้นนะครับ เร็วมากนะครับ นี่ครับ คือแบบว่านี่เห็นไหมครับ มันขยับเนี่ยครับโอ้โห อันนี้คือชุดเกราะเต็มหมดแล้วนะครับ ตีทีเดียวแบบ ก็วิ่งได้เร็วมากเลยครับ ตามนั้นเลยครับผม แล้วก็มีบล็อก Sculk Growth นะครับ แล้วก็บล็อก Sculk Sensor นะครับ เป็นบล็อกที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวและแรงสั่นสะเทือนบริเวณนั้นได้รอบทิศทางเลยนะ ต่อไปนะครับเป็นการใช้ขนแกะอุดนะครับ หรือการ Wool Occlusion นะครับ ซึ่งไอ้บล็อก Sculk Sensor นะครับ มันจะเป็นการเคลื่อนไหวรอบๆนะครับ ทิศทางนะครับทำให้ Sculk Sensor ปล่อยกระแสวงจรได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ขนแกะอุดนะครับ สามารถใช้ขนแกะนะครับ เพื่อไม่ให้ Sculk Sensor ทำงานนะครับ ก็คือไม่ให้มันตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ โดยการนำขนแกะมาอุดไว้นั่นเองนะครับ มาแปะไว้นะ แล้วก็การทำวงจรแบบไร้สายนะครับ หรือ Wireless Redstone นะครับ ก็เป็นการใช้บล็อก Sculk Sensor นะครับ ในการทำนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Emergency Geode นะครับก็มันก็คือสิ่งที่มันอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งมันก็จะมีแร่อยู่ในนั้นนะครับก็มี Emergency Crystal แล้วก็ Emergency Shard นะครับ Emergency Geode นะครับบล็อกนี้จะตกผลึกเป็นคริสตัลนะครับตามระยะเวลาที่ได้กำหนดในเกมนะครับไม่สามารถทุบหรือย้ายไปไหนได้นะครับและมันหายากมากๆนะครับ ซึ่งมีเฉพาะใน Emergency Geode นะครับ ส่วน Emergency Crystal นะครับแร่นี้จะถูกสร้างบนบล็อก Emergency Geode นะครับ ก็คล้ายๆเป็นบล็อกที่มันอยู่ในถ้ำในแบบ แร่แห่งเนี้ยครับ ก็เวลาเดินผ่านก็จะมีเสียงไพเราะมากเลยนะครับสำหรับ Emergency Crystal นะครับส่วน Emergency Shard นะครับได้จากการขุด Emergency Crystal นะครับและสามารถนำไป craft กล้องส่องทางไกลได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกล้องส่องทางไกลครับหรือ telescope นะครับวิธีการ craft ก็คือใช้แร่ copper 2อันนะครับแล้วก็ Emergency Crystal นะครับ1อันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มมานะครับใน Minecraft 1.17 นะครับ ซึ่งปกติเราก็ใช้ Optifine ใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็ใช้เป็นกล้องส่องทางไกลแทนนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะต่อไปก็เป็นแร่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Minecraft 1.17 นะครับก็เป็นแร่ copper นะครับก็พบได้ในใต้ดินเหมือนเดิมนะครับก็เราจะขุดก็จะได้เป็นตัวบล็อกนะครับก็เหมือนกับเหล็กเลยนะครับ ก็นำไป craft เป็นบล็อกที่เกี่ยวข้องกับทองแดงนะครับกล้องส่องทางไกลหรือว่าสายล่อฟ้าได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น time lapse ของ copper นะครับซึ่งเวลาผ่านไปนะครับ ก็คือ copper มันก็จะแบบว่าขึ้นรานะครับเหมือนขึ้นคราบตะกอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเขียวเรื่อยๆนะครับแล้วเวลาเมื่อโดนฝนตกมากขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งเปลี่ยนเป็นสีเขียวเร็วขึ้นมากขึ้นเท่านั้นแหละครับผม ก็สมจริงดีเหมือนกันนะครับสำหรับแร่ copper นะฮะต่อไปนะครับ Lightning Rod นะครับหรือสายล่อฟ้านะครับไอเทมนี้มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสามารถล่อสายฟ้าบริเวณนั้นให้หล่นลงมาที่นี่ได้นะครับก็มันจะช่วยให้คนที่แบบว่า ทำบ้านนะครับแล้วไม่ให้แบบฟ้าผ่าหรือไฟไหม้บ้านนะครับก็เหมาะกับบ้านไม้เป็นอย่างมากเลยนะครับหรือสิ่งก่อสร้างที่เป็นไม้นะฮะ ต่อไปนะครับ bundle นะครับหรือถุงเก็บของนะครับก็คือ bundle นะครับไอเทมนี้สามารถเก็บของในตัวได้นะครับคือมันเป็นถุงนะครับที่ช่วยในการประหยัดพื้นที่นะครับก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า shulker box นะครับก็เป็นเหมือนกันเละเลยนะครับก็คือเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหา shulker box ใน The End หรือยังไงนะครับคือมันก็หาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถ้าเรา craft อย่างนี้ก็ประหยัดเวลาในการหาได้เหมือนกันนะครับก็มันเหมาะกับ คนที่มีไอเทมในตัวเยอะหรือไอเทมในคลังนะครับเยอะมากนะครับก็สามารถเอา bundle นะครับไปใส่ใน chest ได้นะครับวิธีการ craft ก็คือใช้หนังกระต่าย6อันนะครับแล้วก็ใช้ string 2อันนะครับก็คือกระต่ายก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับเพราะเราต้องใช้ bundle อย่างจำนวนมากแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นสถานที่ทางโบราณคดีนะครับ ก็สถานที่ทางโบราณคดีนะครับ ก็เป็น ที่อัปเดตใหม่ใน Minecraft 1.17 นะครับ ก็คือเราสามารถใช้แปรงนะครับ ที่ได้จากสถานที่ทางโบราณคดีนะครับ ในการปัดพวกกรวดหรือดินนะครับ เพื่อหาของนะครับ ก็บางครั้งเราก็อาจจะเจอพวกของดีก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาออกมานะครับ แล้วก็มีข้อระวังในการใช้แปรงนะครับ ก็คือหากผู้เล่นกำลังปัดของอยู่นะครับ หรือเรานะครับก็ปัดของอยู่นะครับ แล้วอยู่ๆก็เผลอไปกด ปล่อย จากเมาส์นะครับ ก็คือของก็จะหายไปเลยนะครับ ก็คือ ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับอย่างนี้ครับก็จะหายไปเลยนะครับโอ้โหแบบบล็อก diamond นะฮะหายไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นหม้อดินนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Minecraft 1.17 นะครับ ก็คือการทำหม้อดินนะครับ ก็คือเราสามารถนำเซรามิก shard นะครับ มาตกแต่งให้สวยงามได้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเผาไฟได้เลยนะครับ ก็คือ นำไปเผาไฟได้เลยนะครับ ก็คือใช้ flint and steel นะครับ เผาหม้อเซรามิกนะครับ แล้วก็รอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็น่าจะแข็งตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีเข้มๆหน่อยครับ นี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft 1.17 update นะครับ เพื่อนๆชอบอะไรในการอัปเดต Minecraft เวอร์ชันนี้บ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบอะไรกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้นะครับใช้เวลาทำค่อนข้างนานเลยนะครับ เพราะว่าต้องมาหาข้อมูลน่าอธิบายนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ